ที่เราคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราต้องการอย่างรู้อย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากเหตุผลพวกนี้เหมือนกัน นะเป็นไปได้มาก นะแล้วก็ คิดว่าถ้าถ้าคนได้รู้จักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หรือเฉพาะคน แล้วก็ มันก็เรียนเรียนจากเนี้ยเราก็นึกนึกย้อนไปถึงสิ่งที่เราทำใช่ไหมแล้วก็เฮ้ย มันมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ที่เรา เราต้องการเหมือนกันหมายความว่าที่ที่พี่พูดบอกว่า เอ่อเราอยู่โรงงานเช่าแล้วก็พยายามมองมาทางทางฝั่งเนี้ย คิดไว้เลยว่าจะต้องเป็นอย่างเงี้ย
ภาพในหัวเรา
แล้วมันเห็น
เราเห็นภาพนั้น
แล้วเห็นแล้วออกมาใช่ มัน ไม่รู้มันเกิดจากอย่างที่ที่เราเรียน เอ็น แอล พี หรือเปล่าไม่รู้มันมีเหตุมีผลหรือว่ามี เอ็น แอล พี เป็นตัวหลักฐานบ่งบอกไหมว่าสิ่งที่สิ่งที่พี่คิดสมัยก่อนแล้วมาเป็นวันเนี้ย มันใช่
ก็คือการจินตนาการนะ
ใช่
เราถอดแบบมาจากคนสำเร็จ
อืม
แล้วพี่พี่หมิงก็เป็นคนสำเร็จไง แต่เอ็น
ก็
แอล พี คือถอดแบบพวกพี่มาส่งต่อให้คนธรรมดา
ก็จริงๆมันก็อยากให้ต่อไปถึงทีมงานเราแหละนะเพราะว่าทีมงานเราบางทีเนี่ยครับ
ใช่ อันนี้เกี่ยวกับบทเรียนอยู่ทิชชู่เปียก
ก็ เหมือนกับทีมงานเราเนี่ย บางครั้งเราคุยว่าเฮ้ย คุณลองลองย้ายเครื่องดูไหมอ่ะ ตอนนี้ทำเครื่องนี้มันไม่ได้ย้ายเครื่องดูไหมอ๋อทำไม่ได้ ก็อย่างเนี้ยอยากจะให้เขารู้ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราคิดว่าทำไม่ได้มันก็คือทำไม่ได้ ต้องทำให้ได้ ดีฮะดี
ผมมีคำถาม
ดีแล้วก็ผมผมอยากให้มีเรื่อยๆ เพราะว่า ทีมงานเนี่ยไม่มีโอกาสได้ ได้เจออย่างนี้
อ่า
ที่เรียนจบเนี่ยมันทำให้มันทำให้เรามองรู้ว่าเฮ้ยสิ่ง สิ่งที่เราคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราต้องการอย่างรู้อย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากเหตุผลพวกนี้เหมือนกัน นะเป็นไปได้มาก นะแล้วก็คิดว่าถ้าถ้าคนได้รู้จักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หรือเฉพาะคนไทยก็แล้วกันประเทศไทยจะดีกว่านี้เยอะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ที่อยู่ในในทีมที่เล่นสี่คนอะ เราเห็นคนกลุ่มเราอะชื่อชื่ออะไรนะน้ำที่เขาจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วพูดเบาๆ
น้ำ น้ำเบาๆ
อ่ะเขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็จะผิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วที่จ๋าไปให้กำลังใจแล้วตอนที่อีกคนที่ชื่อฝนอะที่บอกว่าเขาก็เป็นตัวตัว
สะบัดมือโค้ช
อ่า
ฝนเนี่ย
อ่าแล้วที่เมื่อกี้เขาพูดแล้วเขาร้องไห้เขาร้องไห้แล้วจ๋าก็มองไปที่ฝนกับน้ำเขาน้ำตาคลอแต่เชื่อว่าสองคนเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดสั่นการสั่นสะเทือน
อ่า
พูดแล้วรู้สึกดีอะรู้สึกดีใจที่สองคนเนี้ย
ใช่
หลังจากวันนี้ไปอะเขาจะเปลี่ยน
อืม
เพราะเห็นน้ำตาเขาเขารู้สึกแล้วว่าเวลาที่เขาแบบไม่มั่นใจหรือว่าเขาทำอะไรออกไปแล้วทุกคนบอกไม่เป็นไรให้กำลังใจ เขาจะรู้สึกว่า เนี่ยแหละคือประสบการณ์ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสั่นสะเทือนแน่นอนอ่ะแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนละความคิดเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะค่อยๆดีขึ้นแล้วถ้าเกิดจะเอา
ครับ
เอ็น แอล พี มาซ้ำมาซ้ำบ่อยๆเขาพัฒนาแน่นอนทุกคนเลย
ผมว่าซ้ำซ้ำเนี่ยดีเพราะว่าบางบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่
วันนี้ยังวันนี้เพิ่งเริ่ม
อาจจะช็อก ช็อกกับเรื่องเรื่องราวพวกนี้ เอ็นแอล
อ่า
พี คือผมถามคุณหนึ่งเอ๊ะ เอ็น แอล พี คืออะไร อะไร ตัวย่อคืออะไรที่ที่เราเจอกัน
อืม
อ๋อ Neuro Language อะไรสักอย่าง
Neuro-linguistic program
นะ ก็ พอพอได้มาเรียนเนี่ยผมคิดว่ามันมันน่าจะต่อต่อยอดให้เด็กๆได้ ได้เยอะเลยถ้าเขารับนะถ้าเขารับแล้วก็เชื่อว่ามันมันเป็นไปได้นะฮะ
อันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราครับที่ทำให้เขารับ
ที่
ใช่ใช่วันนี้ต้องขอบคุณชมรมคนต้นคิดแห่งประเทศไทย
ฮะ ต้องขอบคุณมากๆ
ที่มีชมรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ ถ้ามันกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยคนไทยได้รู้แล้วก็ทุกคนที่ได้เรียนรู้พวกนี้ชีวิตเขาดีขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้น
ใช่อย่างน้อย
อยากให้อยากให้คนที่ไม่รู้อีกตั้งเยอะให้เขาได้รู้
อย่างน้อยท่านเด็กๆทุกคนก็ได้รู้แล้วว่ามีวิชานี้มีศาสตร์นี้อยู่
ใช่ ใช่
นะฮะ ก็คิดว่าต่อไป คือมีโอกาสเนี่ยขอให้เข้ามาเข้ามาช่วยแนะนำนะครับช่วยแนะนำเราด้วย
แน่นอนค่ะอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
Energy นะครับผมคิดว่ามันคือ energy หนึ่งอ่ะคือคนพูดเยอะเหมือนกันเรื่องพลังงาน
ใช่
จาก จากสมองหรือจากจิตใต้สำนึกที่จะส่งไปอ่ะแต่ผมได้ concept อันหนึ่งก็คือมันคือเด็กอายุห้าขวบ นึกถึงใบบุญใช่ไหม
ใช่
ต้องคุยกับเขาง่ายๆไม่ไม่ใช่ว่าเออต้องเอาคำพูดยากๆมาดึงอะไรอ่ะนะ
ง่ายๆเข้าใจสื่อสารเขา
นะ
และเกิดในคราวหน้า
ก่อนก่อนเรียนกับเราแล้วก็หลังเรียนแล้วก็พูดถึงชมรมนิดนึงครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่เริ่มครับ ก่อนเรียนครับ
ก่อนเรียน ก่อนเรียนเนี่ยผมไม่คือยังไม่มั่นใจอะนะว่าไอ้ ไอ้ศาสตร์พวกนี้มันมีจริงไหมแต่เราเคยได้ยินมาเรื่อยๆนะมีคนพูดเหมือนกันว่าพลังงานบวกพลังงานลบดึงดึงเข้ามาเหอะนะแต่ว่า ไม่มีหลัก ไม่มีหลักแต่ว่า เอ็น แอล พี เนี่ยสามารถที่กระจายหลัก นะครับบอกว่าหลักที่เราควรจะทำเพื่อให้ดึงพลังงานพวกนี้เข้ามาเข้ามายังไงนะหนึ่งสองสามสี่เป็นหลักการง่ายๆ แล้วก็ทีมงานที่ ผมทีมงานเนี่ยมีตั้งแต่ป .สี่ จนถึงม .สาม เขาอาจจะไม่ไม่เคยได้สัมผัสเรื่องพวกนี้เลยนะถ้าได้สัมผัสเนี่ยมันก็จะเป็นคือถ้าเขารับและรับได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ นะในอนาคตนะเพราะผมมองเนี่ยเด็กๆทุกคนเนี่ยโอกาสที่เป็นเจ้าของกิจการมีหมด เราไม่ได้ว่าหยุดให้เขาว่าให้โตแค่นี้อยู่แค่นี้แต่อยู่ที่เนี่ยทำให้ดีที่สุดรับ สิ่งที่เราให้นะแล้วไปพัฒนา นะครับ